ดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเรามาดูท่านผู้ชมครับ
ที่สวนพุธเราอยู่สวนพุธ
เราอยู่สวนพุธนะครับนู่นไงเฮ้ยตัวอะไรแปลกๆ
ตัวอะไรอ่ะ
งู
งูเหรอแตม
งู
เหมือนตัวเงินตัวทองอ่ะ ท่านผู้ชม
เฮ้ยแลบลิ้นด้วยเหรอ
ใช่
มันเหมือนตัวเงินตัวทอง
ไปแล้วไปแล้ว
มันแลบลิ้นยาว
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ เอ้ามันมาหาเราแล้วอะ
เฮ้ย
ทำไงอะ
เฮ้ยแปลกมากเลยอ่ะท่านผู้ชม
แตมมันมาหาเราแล้วแตม
ท่านผู้ชมตัวอะไรอ่ะ ให้ท่านผู้ชมรู้นะคะ
เฮ้ยเหมือนงูเลยถ้าดูอย่างนี้เหมือนงูเลย
ท่านผู้ชมเขาเหมือนงูอ่ะ ไปไหนละ นู่นไง้
โอ ยน่ากลัว
ท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมเห็นบอกเลย
อืม เดินไหมเดินไหม
ดู นู่นไง
เฮ้ยมันหยุดนิ่งแล้ว มันกำลังหาเหยื่อมันเห็นตังแล้วโอ้โหดูตัวดิ
เอ้ย เอ้ย
ตัวใหญ่มากเลย
ตัวใหญ่มากมันคือตัวเงินตัวทอง เห็นตัวมันแล้วอ่ะ
เฮ้ยกำลังมันจะปีนข้ามตรงนั้นละ
เฮ้ยดูดูสิว่ามันมีขาไหม
มันจะปีนข้าม มีมันมีสี่ขา
สิว่ามันมีขาไหม
มันไม่ปีน
ปีนดูดูดูมันกำลังจะปีนดูนะดูนะดูนะปีนแล้วปีนขึ้นไปแล้ว
นั่นไง ไง
ไม่เห็นปีน
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้
ท่านผู้ชมเห็นไหม
นั่นนั่นไงนั่นไงดูหางดิยังยาว
โอ้โหมันเหมือนแบบว่ามันใหญ่หนึ่งเซนเลยนะเนี่ย
น่ากลัวมัน
น้ำหนักน่าจะ
โอ้โหดูพุงมันดิ
ยี่ น้ำหนักได้สิจะสิบสองโลอ่ะน้ำหนักน่าจะสิบสองโล
ไปแล
ไปแล้วท่านผู้ชม
้ว ขนลุก <laughs> พี่ตังวันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
เฮ้ย วันนี้ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับ เรามาทำแบบว่า
ปั่นจักรยาน
ทำคลิปที่สวนพุธนะครับ
ปั่นจักรยาน
คือที่สวนพุธนะครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมรู้นะคะ
อืม
ฝาก
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน
ถ้าท่านผู้ชมเคยถ้าท่านผู้ชมเคยมานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ขอถือ
subscribe ดู
แม่ถือ
อ่ะให้ถือเลย
ให้ถือให้ถือให้ถือ
ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผมเจอตัวอะไรแปลกๆก็ไม่รู้ นั่นไงผมว่าเฮ้ยหายไปแล้วนะ
ไปแล้วไปแล้วอ่ะพี่ตัง เรามาปั่นจักรยานที่สวนพุทธใช่ไหมครับไปจักรยานมาแล้ว
ใช่นะครับ ไปอย่าเพิ่งจบคลิปนะครับเราจะให้แปดนาที
นี่คุณแม่พามาปั่นจักรยานที่สวนพุทธนะคะพักผ่อนเสาร์อาทิตย์
วันนี้ครับเราตั้งใจที่จะทำคลิป
ไปเอามาไปเอาจักรยานมาครับ
เจ็ดนาทีเลยนะคะ เราตั้งใจทำคลิปเจ็ดนาที ท่านผู้ชมไปกันเผื่อท่านผู้ชมเบื่อที่
อืมวันนี้
ถ้าท่านผู้ชมเคยมานะครับ
อากาศดีด้วยวันนี้ไม่มีแดดนะคะ
ถ้าท่านผู้ชมเคยมานะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วย
นี่ดูน้องดูน้อง <laughs>
ถ้าใครเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยก่อนนะครับ
กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หมูตังกับน้องหมูแตหมูแตมนะคะจะได้เป็นกำลังใจให้น้องทำคลิปต่อๆไปนะคะ
บายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย ลา